สวัสดีครับผมวันนี้ อี พี แรกนะครับก็คือ จะมาถ่ายรูปงานแต่งนะครับที่บ้าน น้องซิมเออไม่ใช่เราเดิมครับเราเดิม นะครับตำบลดินแดงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับผม อ่าซึ่งเป็น อี พี แรกเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะตอนนี้กำลังรอ รอช่างภาพอีกคนหนึ่งนะครับโอเค ก็นี่บ้านงานครับอยู่นี่ครับ อยู่นี่ อ่านี่คือบ้านงานนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะครับวิธีการดำเนินงานครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมือกล้องตากล้องอีกคนหนึ่งครับมาสายครับมาสาย
ไม่เห็นผู้คนหรอ
ฮะ
ไม่เห็นผู้คน
กำลังเดินเข้าบ้านงานนะครับอีกคนหนึ่งครับฝากฝากฝาก ฝากหน่อย
ฝากหน่อยโอ้ดูจับจับ
ไม่ใช่ฝากให้จับ ขณะนี้ก็กำลังรอรอขบวนขันหมากนะครับนี่จะช่างกล้องอีกหนึ่งคนครับ
ใช่เก้าโมงมา
เก้าโมง เอาฝากฝากฝากอันนั้นอะอะไรนะไลฟ์ฝาก เพจฝากร้านฝากได้หน่อยเออ
เอ่อฝากฝากติดตามเพจกระเบนสงกราวนะครับผมตอนนี้คนติดตามเป็นแสนแล้วครับตอนนี้
ครับเออ เอออะไรนะอะไรอินดี้อินดี้อินดี้อะไรอินดี้โฟโต้
อ๋อ อินดี้โฟโต้ครับผมอินดี้โฟโต้
ร้านคิวสปอร์ตเสียนะครับคนนี้พาเสียมาด้วยนะครับภาพ ยอดฝีมือมาด้วยนะครับหนึ่งคน
เอ๊ะ ผมมาเรียนรู้กับอาจารย์ครับผม
เดี๋ยว สักครู่นะสักครู่นะ ตอนนี้ก็ รอชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ บรรยากาศนะครับด้านหน้านี่ก็เตรียมอันนี้เป็น ที่ backdrop นะฮะ backdrop มันก็จะมืดๆหน่อย นะครับเดี๋ยวจะพาดู การทำงานนะครับการทำงานของทีมงานของเรานะ นี่เจ้าสาวเจ้าสาว จัดท่าเลยทีเรา นี่นะครับเจ้าสาวเจ้าสาวคนสวย เออเจ้าสาว นี่เจ้าสาวนะครับเจ้าสาว ครับตอนนี้กำลังจะเดินไป บ้านเจ้าบ่าวครับผม พอดีอยู่ใกล้ๆกัน นะครับก็เลย จะมาถ่าย รูป เจ้าบ่าว นะครับ แล้วก็มาเตรียมขบวนแห่ เดินสำรวจดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพกันนะครับท้ายคลิปนะ เออเจ้าบ่าวนะครับเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวของเราเจ้าบ่าว ขบวนแห่นะครับ กำลังจะตั้งขบวนแห่นะครับตอนนี้ นี่เป็นพิธีเส้นบังสุกุลนะครับ
เออ โซดาเอ็มลอยบ่ต้องเด้อโซดาเอ็มลอยนั่น <laughs> อยู่ห่างๆน้อยๆยาวๆจะรอดเนี่ยต้องใส่ปุ๋ยหลายๆเพื่อให้ห่วงมันใหญ่นี่ก็คือการนะครับเป็นการ เป็นการเสี่ยงทายบอกในประเภทนี้ไม่หมายความว่าความแตกแยกเนื้อ
ครับก็ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ วันนี้เสร็จแล้วนะครับถ่ายรูป ถ่ายรูปงานแต่งเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยว เรา มาชมภาพนะครับ กันเลยแล้วกันนะครับเนาะ ที่ชมให้ดูเป็นตัวอย่างนิดๆหน่อยๆ
ถ่ายเป็นพันได้สักสองสามภาพก็เอา
<laughs> ถ่ายเป็นพันได้สักสองสามภาพก็เอา <laughs> ครับเจอกันใหม่งานหน้าครับสวัสดีครับ